ตายตายตายยองยองยองเอ
ไอ้ที่จิบหัวห้อมเลยตัว
ย
หอมเหม็นก็เก่า
แนมแนมเอ้ย
หัวเน่า
การน้ำม่วงมาใส่ว่าหอมจังซี่
แนมแนมแนมเอ้ย
ตาเต็มผู้ยังว่าได้กินแชมพู
แนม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 เอ้ย แนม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 มื่นตาเดี๋ยวเว้ย แนมแนมแนม
ซื้อยาเส้นมาพร้อมบ่ยาเส้นก็ดี
แนมแนมโอ้เอ
ยาเส้นน่ะ
เอ เอ้ยหาลูกมาเอ้ยนั่นนี่นั่นโอ้ ยองยองยองเอ้ย น้องน้อง
ว่าเด้อว่าจะซื้อยาให้
น้องน้องน้อง น้องน้องน้ำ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 
เอาใบ
น้ำ
พันไปไป
น้ำน้ำน้ำ
ดูแลมาให้บักนั้นนำ
500ก็พอแล้ววะ
น้ำน้ำน้ำ
เอาหาใบพันไปแลกสิ
ตัวมีร้อยเดียวนี่ล่ะ
แม่
พอแล้ว
อันนี้เป็นยางอีกวะเนี่ยอันนี้ก็ได้
แม่
ยาดูไหม
มีเศษ100เดียว
อืม
แม่
แบงค์พันแรกสิ
หืม
แลกให้ยังแบงค์พัน
เอ้
บ่พอ
เอ้ย แนมแนมเอ้ย
มันจะเอาเข้าบัญชีให้เบอร์แล้วเขาบอกว่าเอาไว้ใช้
แนมแนมเอ้ย
ไว้จะเก็บ
ติดโตไว้หันละเอาเข้าไปยัง
ก้อนกัน
น้ำตึมตึมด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 ึมเอาดึม
ไอ้ฝาก 2,000ก็เหลืออยู่เท่านี้ 100เดียวก็บ่พอคือว่าแหละ
ดึมดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง
อุ้ยติดโตไว้หันละ
เอาค่าไปนี่ละอันเนี้ยเนาะ
หืม
2,000นี่เอาไว้นี่ละ
ดึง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 เอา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 
เอาโอนแต่5,000ที่เงินเอามากับพรเอามาที่เอามาให้แล้วก็เอาใส่
ดึงดึงดึง
หนูโอนไปแล้วเด้อ
เออแต่2,000นี่อันติดตัวนี่ละ
ดึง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 ลูกจ้าไปว่าลูกจ้าไปว่า
แลก 1,000นี่เหลืออยู่ พันกว่าเด้อบัดนี้
พันกว่าจังไหน
ลูกไปว่า
3,000เจ้าอยู่หั่น
โอ้จากสามอยู่ใส่เนาะ
เอ้า ก็จะมาไป500เจ้าไปนึง
ลูกจ้าไปว่า
ก็นั่นแล้วมันบ่พอสามนี่นี่
ดิ้งดิ้งดิ้งอ่ะดิ้งดิ้งดิ้ง
2,000 คือกันดอก ก็นั่นว่าใจพันตัว
2,600ทั้งหมดอยู่น้ำเจ้าเดี๋ยวนี้
แต่ย้ายถามแบ่งพันด้วยล่ะ
อืม
แบงค์พันน่ะบ่ต้องแตกเอาแบงค์500นี่ไปแล้ว
อืม
มันก็เลยเหลืออยู่2,100เข้าใจป่ะ
อันนี้เหลือมาให้เธอได้ซื้อยา
โอ้ยมันบ่เบิดหรอก เนี่ยเหลืออยู่นี่น่ะมัน2,100
ซื้อยามา
เอ
เอาคนที่เอานมเห็นไหม
ซื้อยามา
เอ
ยาเซ็น
เป็นไรลูกเป็นไรคะเป็นไร
ยาคุมมา
โอ้อันนั้นโอ้ยอันนี้บ่พอดอกต้องได้แลกแบงค์พันของเขาอยู่ดีเลย
โอ้ย บ่เหลือ
บ่แลกบ่เอาจ้ะ
สวบเอาบ่
ไว้ไว้ไงขึ้นได้เบิ่ง
ยังบ่ออกอ่ะ
เนี่ย
แกให้เราได้ไหม
มันเบิดตีน้ำยอกใส่เขย่าตีล่ะ
บ่เปียกเบิ่งเปียก
ชิมหนวดให้ไผซ่า
กินหมดนะ
เคาะอี บะ เบอร์โทรแม่อีหยังวะลืมเบอร์ลืมแล้ว